ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ดึกๆดื่นๆนะท่านผู้ชมเรามาจูน tzr นะครับแม่งจูนกันเหมือนดีดเลยนะฮะช่วงเวลานี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะก็มีพี่คนนึงนะครับมาจากชลบุรีมาขอให้จูน TZ ให้เนื่องจากว่ามันวิ่งไม่เนียน เดี๋ยวผมไปจูนไปแล้ว2-3 รอบแล้วแต่ว่ามันยังไม่เนียนนะครับเดี๋ยวรอพี่แกกลับมาแล้วมาดูรถพี่แกกันแล้วกัน มันยังไงพี่เหมือนเดิมเหรอ สะดุดเหรอ กลายเป็นสะดุดเหมือนเดิม
ต้องจูนอากาศหน่อยพี่
เดี๋ยวไล่อากาศกันแล้วกัน
ตอนแรกอะมันดีแล้วนะ
มันก็มันบางนะ
แต่ ใช่มันบาง
ไฟอยู่ไหนวะพี่
อ่ะไฟอยู่นู่น
ไฟ
ตอนแรกที่มันดีเพราะมันบางก็วิ่งได้
ใช่ใช่พี่
โหหนาเติบ
ใช่เสียงหนามาก
ก็ยังหนาอยู่
หนาหนา
ก็อาจจะมีค้างๆหน่อย ไปพี่ลองดู
แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปตอนแกออกตัวด้วยนะ ได้
จัดไป เดี๋ยวรถพี่ก็ไปอยู่ในช่องผม อ้าวนึกว่าจะออกตรงนี้
ได้แล้วเดี๋ยวผมเดินไปตามถ่าย
ไปถ่ายมันลำบาก ก็แล้วท่านผู้ชมเราปรับอากาศออกนะครับเราปรับไม่รู้กี่สิบรอบนะแต่มันไม่ถึง10หรอกก็มาดูว่าอาการมันหายไหมคือทีแรกอ่ะมันบาง แล้วมันขี่ได้เว้ย แต่ทีเนี้ยพอเราปรับเข็มเป็นล็อก3นะครับล็อกกลางกลายเป็นว่ามันหนาเกินนะฮะเดี๋ยวก็ว่าถ้ามันหนาเกินเราต้องดูสีหัวเทียน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยปรับเป็นล็อกที่2นับจากข้างบนนะจริงๆเนี่ยมันเป็นรถเดิมนะครับแล้วก็คาบูเดิมอะไรเดิมนมหนูเดิมนะ แต่ว่าปัญหาคือมันขี่ไม่ smooth พี่แกว่าอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีหัวเทียนนะฮะ ดึกๆเราก็ทำนะครับมาจ้างมาก็ทำนะฮะเอาเงินมาให้ก็ทำหมดแหละ นี่ก็อยู่คลองประปาท่านผู้ชมอยู่อู่น้องอาร์มนะครับอยู่หน้าปากซอยอู่น้องอาร์ม เดี๋ยวรอเข้ามาแล้วกัน
น่าจะไม่ได้เรื่อง
แสดงว่าอันนี้ผมมาถ่ายเองนะท่านผู้ชมแสดงว่าตอนนี้รถมีปัญหานะครับปัญหาคือว่าไม่ถูกใจพี่แกนะฮะเลยกลับมาเร็วเพราะปกติแกจะไปตรงนู้น
ตอนแรกช้าหน่อย
ทีแรกแรกมาที่ปื๊บแล้วไปนู่นนะฮะวันนี้เราเปิดแฟลชถ่ายนะครับ วนมาอย่างวะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เป็นไงพี่เหมือนจะไม่ดีมาเร็ว เป็นไงอ่ะ
มันก็รอรอบอยู่
อ้าวดูสิหัวเทียนเลยดูสิหัวเทียนเลย อันนี้สีเกือบดีนะจริงๆมันเกือบจะดีแต่ว่ายังบางอยู่ด้วยซ้ำนะเนี่ย
ยังบางมากเลยนะ
แต่ auto lube มันหนา
ใช่ auto lube
เดี๋ยวกล้องไม่เห็นนี่นะท่านผู้ชมไอ้ขอบข้างๆเนี่ยคือ auto lube มันหนาเห็นไหมแต่ข้างในตรงกลางอ่ะมันบางนะครับ ก็สาเหตุก็อาจจะเป็นที่ auto lube ที่มันหนาเกินไปด้วยนะครับ มีควันเยอะไหมพี่
ก็
ไม่ได้มอง ไม่เป็นไร
ผมมองก็โอเคอยู่นะพี่กลาง
แต่นี่
เพราะว่ารถแรงมองท่อไหมเหรอ ทรงมองท่อ ทรงมองท่อ เด็กร้อยทุกคนน่ะทรงมองท่อ
<laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราปรับ auto lube เข้า ตอนนี้เสียงมันอ้วกท่านผู้ชมผมตั้ง auto lube ใหม่นะครับ ให้มันน้อยลง เสียงฟังดูอ้วกมากอ่ะถ้าเราลดนมหนูมันก็จะบางเกินปรับเข็มก็บางเกินไปอีกนะครับ การขับขี่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ อ้าวนึกว่าจะออกใกล้ๆตรงนี้
น่าจะไปได้
เดี๋ยวเราให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับพี่เกียรติเดินไปถ่าย อ้าว ไปเนิบๆซะอย่างนั้น ตอนนี้เรามาใส่หรีดดำนะครับเราเปลี่ยนจากหรีดเดิมของเดิมมันสีขาวนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีดำเนื่องจากว่าเจ้าของรถเขาขี่ไม่ชินมือนะฮะเดี๋ยวมาลองดูว่านี่ใส่ปอดได้ด้วยนะมาลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรารอรถลงเราค่อยไป test กันอีกรอบ ก็ถ้าแม่งยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะไล่เปลี่ยนท่อไล่เปลี่ยนหมดนะฮะนี่เราอยู่ที่อู่น้องอามนะครับก็อุปกรณ์ครบครันนะครับเราทำกันยันเที่ยงคืนตีหนึ่งได้นะฮะเราทำเหมือนเราดีดกันเลยอะทั้งที่ว่ากูบางทีก็อยากนอนแต่ว่าก็ต้องทำนะฮะ
เพื่อเงินไง
<laughs> นะเพื่อเงินใช่ไหม
ไม่วนแบบว่าถูกใจ แน่นอน
ไม่วนเว้ย
แน่นอน แน่นอนอย่างนั้น
ไม่วนมา
สนใจสั่งได้นะครับหลีดคาร์บอนผมตัดเองครับ
ตัดเองกับมือเลยนะผู้ชม
ตัดเองกับมือ
เดี๋ยวทิ้งเฟซน้องอาร์มไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมารอผลจากเจ้าของรถนะครับว่าเป็นยังไงนะใส่หลีดคาร์บอนคือคลิปแรกกูไม่ได้ตั้งใจมาขายของนะเว้ยคือตั้งใจมาทำรถมาจูนรถนึกออกว่าแต่ทีเนี้ยคือว่าเราไล่เปลี่ยน จนให้ลูกค้าพอใจเพราะผมไล่ตามใจลูกค้าเราไม่ได้ไล่ตามรถแล้วก็ไม่ได้ไล่ตามใจผมนึกออกไหมก็เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าผลน่ะแม่งจะเป็นยังไงเว้ยก็ถ้ามันโอเคก็แสดงว่ามันเป็นที่หลีดคาร์บอนแล้วลูกค้าชอบตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากสั่งซื้อก็สั่งกับน้องอาร์มได้นะครับไม่ต้องผ่านผมก็ได้หรือจะสั่งผ่านผมมาก็ได้ก็ราคาเท่าเดิมเท่าไหร่นะ
350เลย
350นะครับ ก็บอกน้องอาร์มว่ามาจากช่องผมก็จัด350รวมส่งไหม
รวม
จาก350รวมส่งนะครับเราบอกมาจากช่องผมติดตามมาจากช่องผมว่าผมแนะนำมาก็350รวมส่งเหมือนเดิมนะฮะไม่มีลดไม่มีเพิ่มนะแต่ตอนนี้เราใส่ปอดเข้าไปด้วยนะเราใส่ปอดเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่ไปหลีดดำนะครับเดี๋ยวมาดูแล้วก็เดี๋ยวต้องดูสีหัวเทียนอีกทีด้วยนะ
เป็นไงพี่
มาแล้วมาแล้ว
มาว่ะ
มาว่ะด้วย ฟังจากปากเขาเองแล้วกันนะ เป็นไงพี่ดีกว่าเดิมไหมหายไหมหรือไง
บางจูนบางตอนแรกเลย
บางเหรอ
ไม่เหมือนจูนบางรอบแรกแล้วใส่หลีไปอะวิ่งดีเหมือนเดิม
อ๋อ แล้วหายไหม
หาย
หายด้วยหายเลย แล้วเดี๋ยวลองดูสีหัวเทียนกันดีกว่าอันนี้อากาศเราเยอะไปหน่อยไม่รู้กี่รอบเกือบ10 <laughs> อากาศเกือบ10นะท่านผู้ชม
โอ้วิ่งดีนะใส่ปอดไปแล้ววิ่งดีอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมไอสัตว์จะหลุดมาอยู่แล้ว อันนี้ผมหมุนเองนะเนี่ยอันนี้ใส่เป็นฟอร์ดแดดนะครับเดี๋ยวเรา เป็นไปได้เดี๋ยวเราสับฟอร์ดเดิม เสียงแม่งมาเต็ม
มาเต็มเลย
มาเต็มเต็มเลยมาดูหัวเทียนดีกว่า เดี๋ยวนี้เรามีทีมงานแล้วช่วงนี้ไม่อยากถ่ายคลิปคนเดียวเหงา มาหาทีมงาน
มาได้อยู่ดีกว่าตอนไม่ใส่ปอด
ก็มีบางคนถามนะผู้ชมว่าใส่ปอดกับถอดปอดอย่างไรแม่งดีกว่ากันคือแม่งดีทั้งสองอย่างเว้ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน
การขับขี่
ใช่มันขึ้นอยู่กับการขับขี่ครับว่าชอบแบบไหนยังไง
สีหัวเทียน
มันก็ยังไอสัตว์กลายเป็นบางไปเลย
ใช่กลายเป็น
อ้าวใส่ปอดแล้วบาง
บาง
กลายเป็นบาง
เออใส่ปอดแล้วบางก็ว่าถึงว่าวิ่งดี
อย่างนี้ต้องเพิ่มน้ำมันนะ
เดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำมันเป็น
เพิ่มเข็มดีกว่า
เพิ่มเข็มดีกว่า
อันนี้เรายังปรับเข็มไม่สุดนะเอาใส่เลยเดี๋ยวร้อนรู้ว่าร้อน
นิดหน่อยนิดหน่อยพี่
<laughs>
ใช่เพราะว่าตอนแรกเราเอาอากาศออกตอนมันบางไง
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาอากาศเข้าไปสุดนะครับเพื่อให้น้ำมันมันหนาขึ้นเดี๋ยว
ตอนแรกมันบางไอ้ตอนแรกมันหนาเราเลยเอาอากาศออกเยอะ
ใช่แล้วเราก็ปรับเข็มเร่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ ทีนี้เราไม่ต้องเปิดรอบนะผู้ชมไม่ต้องเปิดสตาร์ทรถนะครับเราออกมาแค่ครึ่งรอบพอ ให้แค่มันออกก็พอไปพี่ลองอีกที
ครึ่งรอบเองเหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยมาจูน
ก็ให้น้ำมันมันหนาไง เราเน้นน้ำมันไว้ก่อน คลิปนี้เราไม่มีไม้กันสั่นนะครับเพราะว่าไม่นึกว่าจะได้มา ไม่นึกว่าจะได้ถ่ายด้วย แต่เห็นมันเป็นงานยาวไง ยาวก็ว่ากันไปตามนั่นแหละพี่ออกตรงนี้เลยก็ได้นะ โล่งแล้ว
ปรับเดินเบาขึ้นหน่อย
น้ำมันหนาเกิน <laughs> หนาไปอีกต้องปรับเดินเบาเข้า
ตอนนี้เรา
อ้าวพี่ไม่คิดจะปรับเดินเบาเข้าซะหน่อยละ
ปรับ เดินเบาเข้าไปหน่อย
<laughs> อะไร
โอเคพี่ไปลองดู
ออกคิดว่าพี่นี่เป็นแท็กพี่ คิดซะว่าตรงนี้เป็นแท็ก โอ้ยสะดุดตั้งแต่ต้นเลย ไม่ถึงไหนอะวนกลับมา
มันได้ปรับอีกนะเรายังไม่จูนรอบเลยดับเหรอ
ดับเหรอ
ใช่
ดับใช่ดับ เดี๋ยวมาดูฝีมือน้องอาร์มนะครับจูนคาบู นะ
พี่บูอยู่ไหนวะพี่
อยู่ในนั้นแหละ เวลานี้ท่านผู้ชม 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรายังอยู่กันเลยนะฮะ
อยู่กันยาว
5 ทุ่มครึ่งนะ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เบอร์นิกเอารอบขึ้นนิกรอบที่มืออ่ะ ไอสัตว์จูนอย่างก็คนเซียน <laughs> จูนเป็นคนเซียนเลย ไปพี่จูนแล้ว <laughs> รอบ
ดูคนเปลี่ยนเลยฮะ
จูนเป็นคนเซียนเลย
ผมจูนอย่างนี้จริงๆพี่รถผมอ่ะ
รอบสูงไปหน่อยนะ
แต่รอบสูงไปหน่อยเอา
เดี๋ยวปรับลงมาพี่
เอาลงพี่เอาลงไปทางไหนพี่ไปทางนู้นเหรอ
แบบนี้ดีกว่า
ทำไมพี่เขาชอบไปทางที่มันลำบากลำบากที่เราถ่ายลำบากไอ้ทางที่ถ่ายสะดวกสะดวกก็ไม่มา ตรงนี้อาจไม่ได้ยินเสียงนะท่านผู้ชม
พี่แกยังไม่ซัดอ่ะ
รอบกลางก็ใส
อันนี้จากที่น้องอาร์มจูนใหม่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีหัวเทียนนะฮะ งานกูนะแต่น้องอาร์มทำ
ผัดกันทำเลย
<laughs>
โอ้ยรู้สึกเครื่องจะ ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
รูปมันบางลงไหม
ตอนเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกะมาดูกัน
แต่รู้สึกว่าเครื่องมันจะเย็นกว่ารอบแรกอยู่ตอนมันบาง
โอ้ก็ซัดมาซะเนาะ
อุ้ยสีโอเคอยู่นะพี่
ก็บางไปนิดนึงโอ้ยโอโตรุปก็บาง
เราจะลุกบางเดี๋ยวเพิ่มลุ้มหน่อย
สรุปบางด้วยเพราะว่าตอนออกมา
แต่สีมันก็เริ่
เริ่มส้มๆมานะ
มแดง เริ่มแล้วนะ เนี่ย
แต่รูปบางอีก
ไหนเอาวางก่อนก็ได้ร้อนก็วาง
เดี๋ยวเพิ่มลุ้มไปหน่อยพี่
นี่ท่านผู้ชมสีมันออกจะขาวๆนะครับเพราะว่าแรกๆเวลาเราซัดอะเวลาเราซัดมันจะประมาณนี้แหละมันต้องไปแช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มโอโตรุปไปใช่มันต้องแช่นะครับถ้าไม่แช่มันผลลัพธ์มันจะไม่ออกมา 100% นะ
พี่แกยังไม่แช่เลย พี่วายเอาไปขิงนะพี่อ่ะ
เออ
เอางั้นเหรอ
วายรอไปสักรอบไหม
พี่วายไปแช่สักรอบไหม
เอางั้นเหรอ
ได้
เนี่ย
เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวดูอาจารย์เจ้าสำนัก โมโหแล้ว
ไปมาผมต้องมาไปดูเดี๋ยวนะ
มาเลยมาเลยพี่รถโลกแล้ว
เจ้าสำนักจะลองเองแล้ว
ยาวเลย
ขาแทบยันไม่ถึง พักไม่ดีนี่หว่า
เมื่อกี้พี่ก็ออกไปอย่างนี้บ้างไม่ใช่
ลูกสูบติดป่ะน่ะ
ทำไม ไอ้เทสไฟแดง
อ๋อ อุ้ยโอเคอยู่นะพี่
สุดว่ะ เติมหมดด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าสเตอร์มันใหญ่ไงพี่
แต่มันก็ไปได้อยู่มันลื่นใช่ไหม
ใช่คัดน่าจะ เป็นไงพี่อาการ
คันนี้อาการ คลัตช์ลื่นเนื่องจาก เวลาเรากำคลัตช์เนี่ยรถยังไหลเราต้องตั้งคลัตช์ใหม่ แบบว่าเหมือนมันจากกันเกินไปมันตั้งเยอะเกินไปเราต้องตั้งใหม่แล้วก็ รวมๆผมว่ามันโอเคนะมันแรงเลยแหละ ดูสิมาเทียบกันดีกว่าไหม ซัดมา104นะครับ
ไหม
แรงโอเคครับแต่ว่าเครื่องมีหลวมนะรู้สึกไม่รู้ละหลวมอะไรมันสั่น
สั่นใช่ไหม
เครื่องมันสั่น
สั่นสถานใช่ไหม
สถานด้วยเหรอ
ครับ
อาจจะ
มันไม่ปกติอ่ะมันไม่นิ่มอ่ะ
เป็นพวกโช้คอะไรพวกนี้มั้งพี่
ไม่เครื่อง
หลายประการแหละ โอ้สีได้เลยมั้ง
ก็ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง เพิ่มรูปอีก
เพิ่มรู้เข้าไปอีกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึงนิดนึงพอ โอเคท่านผู้ชมอันนี้คือสีมันดีแล้วนะครับ สีจัดว่าดี ก็เล่นแช่มานะฮะ มันจะออกไปทางดำๆด้วยซ้ำนะครับเห็นไหม บางทีถ่ายในแฟลชอ่ะสีไอภาพมันอาจจะหลอกตาไปนิดนึงนะฮะอุ้ยเหี้ยร้อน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 
ร้อนดิพี่
ร้อนร้อน นะครับสีกำลังดีคือมันแช่ไม่ยาวนะมันต้องแช่ยาวกว่านี้ แต่สีเนี่ยมันเริ่มออกส้มๆแล้ว
ถ้าได้ยาวกว่านี้มันน่าจะส้มแล้วแหละ
ใช่ถ้ายาวกว่านี้ส้ม เดี๋ยวไปลองอีกทีนะท่านผู้ชมวันนี้เจ้าของรถไปขี่เองนะครับ
พี่อย่าไปทางนั้นอีกอะ
แม่ <laughs> แม่ TZ มันก็ขี่สนุกนะท่านผู้ชม แต่ว่าคันนี้มันตันสเตอร์แล้วก็คลัตช์ลื่นนะครับต้องแก้ อาจจะไม่ลื่นหรอกแต่ว่าเขาตั้งคลัตช์มาลึกเกินไปมันจากกันตั้งแต่ กำคลัตช์มิดนึกออกไหมเอ้ยมันไม่ใช่จากกันสิมันจับ คลัตช์มันจับกันนะครับเวลากำคลัตช์สุดก็รถก็ยังไหลนะครับมันไม่ใช่จากมันจับ เดี๋ยวต้องมาแก้ใหม่นะครับ เป็นไงพี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว ปีนี้เลย
เอาไปหรีดดำนะ
ฮะ
เอาไปหรีดดำใช่ไหม
ไม่ถ้าบด มันลองใส่เป็นหลีดเดิมแล้วมันวิ่งอย่างนี้ได้ก็
ถ้าพี่จะใส่หรีดเดิมเราต้องลองใส่ปอด
ลองไหมเนี่ยดีเดิมอยู่ในกระเป๋า
มันเจาะปอดมาแล้วเหรอหลีดเดิม
มันไม่แค่มีตัวอุดเฉยๆพี่ไม่ใช่มัน
ไอ้เหมือนฝายาดมอะพี่
ไม่เหมือน TZM ไง TZM อ่ะมันไม่มีปอดไม่มีตัวอุดด้วย
แต่ไม่ได้เอาคอรีเดิมมานะ
อ้าว
เอามาแต่อันนี้
เออ เหมือนกันค่าเท่ากัน เท่ากันใส่เลย
ถอดเลยถอด
ไม่ค่อยถ่ายหน้าคนอื่นไม่ใช่อะไรนะผู้ชมคือแฟลชมันจ้านะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนก่อน
กูระแวงหมดแล้วไฟเฮียไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
เอา ไอ้ที่รัดอ่ะ
ที่รัด
ที่
ตอนนี้เราลองเปลี่ยนจากหรีดดำนะครับเป็นหรีดเดิมแล้วก็ใส่ปอดเข้าไปนะครับว่า
แต่ถ้ามีปอดดีก็
ผลจะเป็นยังไงนะฮะแต่เป็นปอดแดดนะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองขี่นะครับ
โมกันทั้งคืนอ่ะคืนนี้
ผมด้วย รู้แล้วรอบต้องจูนใหม่
ลองวิ่งก่อนพี่
เราวิ่งไปก่อนพี่
เร่งกว่าเดิมด้วย
เร่งกว่าเดิมเหรอ
เดี๋ยวผมค่อยจูนให้
เสียงแม่งโคตรกระด้างเลยนะ
เสียงมันไม่นุ่มนวลอ่ะ
เสียงกระด้างชิบหายเลยอันนี้ใส่เป็นหรีดขาวนะครับเสียงกระด้างมาก ไปพี่ออกจากตรงนี้แหละง่ายๆผมจะได้ถ่ายง่ายๆด้วย
เหมือนเดิมอ่ะนะ
แล้วแต่พี่แล้วกัน
ตรงเนี้ยเหรอ
ตรงนี้ก็ได้
ผมก็ให้ก็ได้นะ โหโล่งครับพี่ตอนเนี้ย โหทางยาวดีเลย
นอนเล่นได้เลย
โหแค่เสียงก็ต่างแล้ว
อ้าวรอบนี้ไม่ยกล้อ เฮ้ยก็มาอยู่นะ
โอเคอยู่นะ แต่ว่าต้องเป็นที่ปอด
มาแล้ว โอเคเลย
อันนี้ก็โอเคแล้วพี่ ต่างกันไหมหรีดขาวกับหรีดดำ
ก็ไม่ต่างกันมากนะ
ไม่มากใช่ไหมแต่หรี
ใช่ไม่แค่แบบ อาการรอบที่ผมอยากได้มันก็ไม่ต่างกันมาก
ดำมันดีกว่าใช่ไหม มันดูมาเร็วกว่าใช่ไหม
มันก็ ใช่มันก็อาจจะมาเร็วกว่า มันใสกว่า
ใช่ใช่พี่อันนี้มันเดินเบากระด้างกระด้างนะ
ใช่แต่ว่าโอเคได้รอบที่พอใจแล้ว
ก็คือต้องใส่ปอด หากันตั้งนาน ปอดตัวเดียว
โหแต่ไปเหินคอสะพานเมื่อกี้อีกแล้วแม่ง
อีกแล้วใช่ไหม
จังหวะแบบรถเก๋งแม่งจะตบออกแม่งรถเก๋งแม่งเหมือนเร่งสู้เราอะ
ใจลงไม่ได้
เนี่ย โอ้โหแล้วตบออกไม่ได้แม่งแบบ จะห่อเอาเลย